จากชีเป้าคุณสกอร์วิเคราะห์ลูกหนังสไตล์จ่าแตงท็อปโฟร์ที่จะอยู่เคียงข้างนักลงทุนทุกคนทาง toonunited วันนี้ผมจ่าแตงท็อปโฟร์ก็คัดสรรฟุตบอลมาให้ 5 คู่ด้วยกันนะครับค่ำคืนนี้ก็จะเน้นไปที่ศึกฟุตบอลยูฟ่ายูโรปาลีกเกมเพลย์ออฟนัดที่ 2 นะครับแต่ถ้าเกิดว่าใครที่อยากจะได้ทีเด็ดคู่อื่นแล้วก็สามารถเข้าไปดูที่กลุ่มของพวกเราได้นะครับที่ LINE @ตูน33ต้องบอกว่ากลุ่มนี้เป็นกลุ่มของคนที่รักฟุตบอลอย่างแท้จริงนะครับไปเริ่มต้นกันที่คู่ของโรม่านะครับพบกับปอร์โต้คู่นี้จะคิกออฟกันในเวลาเที่ยงคืน 45 นาทีนะครับทั้งฝั่งของโรม่านะครับผม 5 เกมหลังสุดในทุกรายการฟอร์มการเล่นในช่วงนี้ก็ต้องบอกว่าไม่ค่อยเก็บผลการแข่งขันอย่างต่อเนื่องเท่าไหร่นะครับพวกเขาชนะ 2 แพ้เสมอ 2 แพ้ไป 1 เกมเท่านั้นเองนะครับแล้วก็พวกเขาเป็นการเขาเรียกว่าสลับผลการแข่งขันมาตลอด 5 เกมติดต่อกันนะครับเกมนัดล่าสุดในศึกกัลโช่เซเรียอาอิตาลีเนี่ยก็เพิ่งจะบุกไปชนะปาม่ามา 1-0 โดยที่ทางฝั่งของโรม่าตอนนี้อยู่ในที่ 9 ของตารางคะแนนกัลโช่เซเรียอานะครับผมมี 37 คะแนนด้วยกันก็ต้องบอกว่าพวกเขาโอกาสในการลุ้นไปฟุตบอลยุโรปในฤดูกาลหน้าก็ค่อนข้างที่จะยากลำบากพอมากๆนะครับสำหรับค่ำคืนนี้ พวกเขาวันนี้จะไม่มี2ผู้เล่นอย่างทางด้านของคริสตันเต้นะครับผมแล้วก็ ซูเลเมเกอร์นะครับผมที่ติดโทษแบนในเกมนัดนี้กันนะครับก็ต้องบอกว่าค่อนข้างที่จะส่งผลกระทบต่อการจัดทัพในวันนี้มากๆนะครับเพราะว่าโอ้โหพวกเขาเนี่ยมีผู้เล่นบาดเจ็บก่อนหน้านั้นเนี่ยก็มีปาโลดิบาล่านะครับที่อาจจะไม่ได้ลงสนามในเกมวันนี้ด้วยก็ต้องบอกว่าค่อนข้างจะเป็นงานยากสำหรับทางฝั่งของ โรม่าในวันนี้นะครับส่วนทางฝั่งของปอร์โต้นะครับผม 5 เกมหลังสุดในทุกรายการนะครับฟอร์มการเล่นช่วงนี้ก็ต่างไปทางเสมอนะครับพวกเขาชนะแค่ 2 เกมแล้วก็เสมอถึง 3 เกมด้วยกันเกมนัดล่าสุดนะครับก็เพิ่งจะบุกไปเอาชนะทางด้านของฟาเลนเซ่นะครับผม1-0บอลนี้ปอร์โต้นะครับอยู่อันดับที่ 3 ของตารางคะแนนลีกโปรตุเกสนะครับมี 46 คะแนนด้วยกันก็ต้องบอกว่าพวกเขาโอกาสในการลุ้นแชมป์ยังพอมีแต่ก็ค่อนข้างจะเหนื่อยนะครับเพราะว่าตามหลังสปอร์ติ้งลิสบอนจ่าฝูงอยู่ถึง 6 คะแนนด้วยกันส่วนสภาพความพร้อมนะครับก็ต้องบอกว่าทางฝั่งของปอร์โต้มีผู้เล่นบาดเจ็บปะปายเท่านั้นเองนะครับแต่ก็ต้องบอกว่าไม่ส่งผลกระทบต่อการจัดทัพแต่อย่างใดวันนี้ก็สามารถจัดทัพได้เต็มสูบมากๆเลยนะครับสำหรับในแง่ของ Head to Head นั้นก็เป็นฝั่งปอร์โต้ที่เหนือกว่าเล็กน้อยนะครับผมชนะ 2 จาก 5 นัดหลังสุดที่เจอกันโดยที่โรม่าชนะเพียงแค่นัดเดียวเท่านั้นเกมเล็กแรกที่เจอกันก็เสมอกันไป1-1แต่ชนีเกมคู่นี้นะครับมองว่าทางฝั่งของโรม่า1สกอร์ได้อะไรติดไม้ติดมือนะครับต้องบอกว่าโรม่าเสีย 2 นักเตะที่ติดโทษแบนไปนะครับก็ดูแล้วจะมีปัญหาในการจัดทัพมากๆนั่นเองนะครับแล้วก็ในฤดูกาลนี้แม้ว่าพวกเขาจะแกร่งในบ้านแต่ทว่าปอร์โต้ก็เป็นทีมหนึ่งที่หวังผลการแข่งขันเช่นเดียวกันนะครับผมดังนั้นคู่นี้เชียร์ไปที่ปอร์โต้คิดว่าน่าจะสามารถบุกมายันนะครับผมทางฝั่งของโรม่าในช่วง 90 นาทีแล้วก็น่าจะมีต่อเวลาพิเศษในเกมนัดนี้ครับไปกันที่คู่ระหว่างกาลาตาสลายนะครับพบกับอาแซกอักมาคู่นี้คิกออฟกันในเวลาเที่ยงคืน 45 นาทีเช่นเดียวกับคู่ เมื่อสักครู่นี้นะครับผมทั้งฝั่งของกาลาตาสลายนะครับ5เกมหลังสุดในทุกรายการนะครับฟอร์มการเล่นต้องบอกว่าตอนนี้ยอดเยี่ยมมากๆนะครับพวกเขาชนะ4เกมแพ้เพียงแค่เกมเดียวเท่านั้นนะครับเกมนัดล่าสุดในฟุตบอลลีกนะครับก็เพิ่งจะบุกไปชนะลิเซสปอร์นะครับ2-1 โดยที่กาลานะครับยังคงเป็นจ่าฝูงของลีกตุรกีอยู่นะครับมี67คะแนนก็ทิ้งห่างเฟเนบาเช่นะครับทีมรองจ่าฝูงอยู่ถึง6คะแนนด้วยกันณเวลานี้นะครับสภาพความพร้อมของฝั่งกาลาตาสลายนั้นก็ต้องบอกว่าพวกเขาไม่ค่อยมีปัญหาผู้เล่นบาดเจ็บในบางตำแหน่งนะครับผมก็ต้องบอกว่าไม่ค่อย โดยเฉพาะกองหน้าตัวเก่งนะครับอย่างอัลวาโรโมราต้าในเกมนี้ก็จะไม่ได้ลงสนามเช่นเดียวกันกับมาโลอิคาดีนะครับที่มีปัญหาอาการบาดเจ็บอยู่นะครับผมต้องบอกว่าส่งผลกระทบต่อการจัดทัพอยู่พอสมควรสำหรับทางฝั่งของกาลาตาสลายในวันนี้นะครับวันนี้แนวรุกก็จะนำทัพโดยวิกตอร์โอซิเมนนะครับผมรวมไปถึงดิสเมอร์เทนก็จะได้ลงสนามในเกมนัดนี้นะครับส่วนทางฝั่งของผู้มาเยือน5เกมหลังสุดในทุกรายการไอแซคอักมาต้องบอกว่าฟอร์มการเล่นตอนนี้ยอดเยี่ยมมากๆนะครับพวกเขาไม่อาชนะแพ้เพียงแค่เกมเดียวเท่านั้นแล้วก็ชนะคู่แข่งมา4เกมรวดนะครับผมเกมลีกนัดล่าสุดเนี่ยก็เพิ่งจะ ชนะทางด้านของPAC นะครับผมไป2-0ต้องบอกว่านั่นคือผลการแข่งขันตั้งแต่เมื่อสัปดาห์ก่อนนะครับเพราะว่าอาซากามาในช่วงสุดสัปดาห์ที่ผ่านมาไม่ได้ลงสนามแต่อย่างใดนะครับตอนนี้อยู่อันดับที่5ของ ADBC League นะครับมี40คะแนนด้วยกันก็ต้องบอกว่าพวกเขาได้พักมาแบบเต็มๆเลยนะครับแต่ครั้นั้นก็ดีก็ยังมีผู้เล่นบาดเจ็บ ค่อนข้างที่จะเยอะพอสมควรนะครับผมแล้วก็ส่งผลต่อการจัดทัพเหมือนกันสำหรับทางฝั่งของอาซากามาในวันนี้นะครับในแง่ของ Head to Head นั้นคู่นี้นะครับเจอมันแค่2ครั้งแล้วก็เป็นการเจอกันในฤดูกาลนี้ทั้งสิ้นที่บ้านของอักมานะครับเสมอ1ครั้งแล้วก็เกมเพย์ออฟเกมแรกนะครับอักมาก็เปิดบ้านถล่มไป4-1ครับดัชนีเกมคู่นี้นะครับมองว่ากาลาตาสลาย1สกอร์ไม่ได้ไม่เสียลุ้นเม็ด2นะครับต้องบอกว่าเกมแรกกาลาตาสลายพลาดท่ามากๆนะครับบุกไปแพ้ โดยมี ประตูห่างถึง3ประตูด้วยกันนะครับต้องบอกว่าเป็นงานยากที่พวกเขาจะพลิกสถานการณ์กลับมาเข้ารอบได้นะครับซึ่งทางฝั่งของอักมาพวกเขาก็หวังที่จะยันเสมอให้ได้นานที่สุดนะครับเพื่อที่จะเข้ารอบในเกมนี้แต่ดูแล้ววันนี้เล่นในบ้านของกาลาก็มีโอกาสที่กาลาจะยิงถึง2สกอร์มีสูงมากๆนะครับแต่เรื่องของการลุ้นเข้ารอบนั้นน่าจะยากลำบากแต่ถ้าดูจากแต้มต่อแล้วในช่วง90นาทีเชียร์ไปที่กาลาตาสลายได้เลยครับ ไปที่คู่ของอายักซ์อัมสเตอร์ดัมนะครับผมพบกับ อูนิออนแซงกิลุสนะครับคู่นี้คิกออฟกันในช่วงเวลาตี 3นะครับทั้งฝั่งของอายักซ์นะครับผมเจ้าถิ่น5เกมหลังสุดในทุกรายการนะครับฟอร์มการเล่นตอนนี้ชมบอกว่าค่อนข้างยอดเยี่ยมมากๆเลยครับผมพวกเขาไม่แพ้ไม่เสมอใครชนะมา5เกมรวดนะครับผมเกมนัดล่าสุดก็เพิ่งจะชนะทางด้านของ เฮลาเคสนะครับผมไป4-0โดยที่ทางฝั่งของอายักซ์นะครับผมยังคงเป็นจ่าฝูงของ ADVC League อยู่นะครับมี54คะแนนก็ทิ้งห่างทางฝั่งของ PSV Eindhoven ทีมรองจ่าฝูงอยู่52คะแนนด้วยกันนะครับสภาพความพร้อมของอายักซ์ต้องบอกว่าตอนนี้มีผู้เล่นบาดเจ็บเพียบเลยนะครับผมโหต้องบอกว่าตอนนี้ส่งผลต่อการจัดทัพแบบสุดๆนะครับผมเพราะว่าตอนนี้พวกเขานั้นประสบปัญหาผู้เล่นบาดเจ็บ เยอะเหลือเกินนะครับแต่ก็ต้องบอกว่าในช่วงระยะหลังๆก็ยังคงเขาเรียกว่ารักษาผลงานแล้วก็ทำผลงานได้อย่างดีอยู่ต่อเนื่องนั่นเองนะครับสำหรับทางฝั่งของอายักซ์อัมสเตอร์ดัมส่วนทางฝั่งของอูนิโอนแซงกิลุสนะครับผมผู้มาเยือน 5 เกมหลังสุดในทุกรายการฟอร์มกันเล่นต้องบอกว่าช่วงนี้ไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะครับพวกเขาชนะแค่ 2 เกมแล้วก็แพ้ถึง 3 เกมด้วยกันแล้วก็เป็นการแพ้มา 2 เกมรวดเกมนัดล่าสุดนะครับในลีกเนี่ยก็เพิ่งจะเปิดบ้านพ่ายแพ้ต่อมิชแลนนะครับผมไป0-1นะครับโดยที่ตอนนี้ทางฝั่งของจากแซงกิลุสนะครับผมอยู่อันดับที่ 3 ของลีกเบลเยียมนะครับผมมี 46 คะแนนด้วยกัน ก็ต้องบอกว่าพวกเขาโอกาสในการลุ้นแชมป์ฤดูกาลนี้ค่อนข้างที่จะเป็นไปได้ยากมากๆนั่นเองนะครับสภาพความพร้อมก็ต้องบอกว่าทางฝั่งของ แซงกิลุสนะครับผมแทบจะไม่มีผู้เล่นบาดเจ็บเลยนะครับก็สามารถจัดทัพลงสนามได้เต็มสูบสำหรับวันนี้ที่จะบุกไปที่ เนเธอร์แลนด์นั่นเองนะครับในแง่ของ Head to Head ในคู่นี้เจอกันเพียงแค่ครั้งเดียวเท่านั้นก็คือเกมเล็กแรกนะครับก็เป็น Ajax ที่บุกไปเอาชนะได้2-0ครับดัชนีเกมคู่นี้มองว่า Ajax นะครับ1สกอร์ เขาเรียกว่า บังคับชนะนั่นเองนะครับต้องบอกว่า Ajax แม้ว่าจะมีปัญหาผู้เล่นบาดเจ็บเยอะก็ตามแต่ก็ต้องบอกว่าไซกิลุสนั้นในฤดูกาลนี้พวกเขาผลงานนั้นไม่ได้โดดเด่นไม่ได้ดีแต่อย่างใดนั่นเองนะครับดูแล้วเรื่องของคุณภาพ Ajax นั้นมีสูงกว่ามากๆนะครับดังนั้นคู่นี้เชียร์ไปที่ Ajax คิดว่าน่าจะสามารถย้ำชัยชนะไปได้ครับ ไปกันที่คู่ของโบโดกริมนะครับผมเปิดบ้านเจอกับ FC ทเวนเต้นะครับคู่นี้คิกออฟในเวลาเที่ยงคืน 45 นาทีโอ้โหลืมจัดเรียงเวลานะครับเลยคู่นี้มาอยู่คู่ที่ 4 ของคลิปนี้ซะอย่างนั้นนะครับทั้งฝั่งของโบโดกริมเจ้าถิ่นนะครับ5เกมหลังสุดในทุกรายการนะครับฟอร์มการเล่นก็ต้องบอกว่าช่วงนี้ไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะครับพวกเขาชนะแค่เกมเดียวเท่านั้นเสมอ 2 เกมแล้วก็แพ้ไป 2 เกมด้วยกันนะครับโดยที่ทางฝั่งของโบโดกริมนั้นณเวลานี้ก็หนักไปทางการเพลย์ออฟการไม่ใช่ขออภัยครับเป็นการอุ่นเครื่องอยู่นะครับเนื่องจากว่าลีกนอร์เวย์นะณเวลานี้ก็ปิดซีซั่นเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผมแล้วก็กำลังจะเปิดซีซั่นในช่วงประมาณเดือนหน้านะครับผมเพราะว่าช่วงนี้ทางฝั่งของลีกนอร์เวย์เนี่ยทางฝั่งของโซนสแกนดิเนเวียนนะครับผมก็ยังคงเขาเรียกว่ายังคงปิดเบรกหนีหนาวอยู่นั่นเองนะครับเพราะว่าสภาพอากาศในช่วงนี้ก็ยังไม่สามารถลงทำการแข่งขันได้นั่นเองนะครับส่วนสภาพความพร้อมก็ต้องบอกว่าโบโดกริมค่อนข้างจะมีความพร้อมมากๆเลยนะครับผมพวกเขา นักเตะตัวหลักเนี่ยไม่มีใครประสบปัญหาอาการบาดเจ็บเลยนั่นเองนะครับแต่ปัญหาสำคัญของโบโดกริมก็คือเรื่องของซีซั่นอย่างนี้นะครับที่มันทำให้พวกเขาไม่มีความต่อเนื่องแล้วก็ไม่มี match fitness นั่นเองนะครับสำหรับทางฝั่งของโบโดกริมเจ้าถิ่นในวันนี้ ส่วนทางฝั่งของ FC ทวันเต้นะครับผม5เกมหลังสุดในทุกรายการนะครับผมพวกเขาก็ยังทำผลงานได้ค่อนข้างดูดีนะครับพวกเขาชนะถึง 3 เกมด้วยกันแล้วก็เสมอไป 2 เกมไม่แพ้ใครนะครับเกมนัดล่าสุดในศึก A Division League นี่ก็เพิ่งจะเปิดบ้านเอาชนะทางด้านของวาวาไป2-0 โดยที่ทางฝั่งของทเวนเต้อยู่อันดับที่ 6 ของตารางคะแนนมี 39 คะแนนก็ต้องบอกว่าพวกเขายังลุ้นเหนื่อยที่จะไปเล่นฟุตบอลยุโรปในฤดูกาลหน้านะครับสำหรับทางฝั่งของ FC ทเวนเต้ Head to Head คู่นี้เจอกันมาเพียงแค่เกมเดียวก็คือเกมเลกแรกนะครับทางฝั่งของทเวนเต้ก็ชนะไป2-1ครับดัชนีเกมคู่นี้มองว่าโบโดกริมบังคับชนะนะครับต้องบอกว่าโบโดกริมที่บุกไปเอาชนะทางฝั่งของทเวนเต้ต้องบอกว่าพวกเขานั้นต้องหวังผลการแข่งขัน มากๆนะครับผมสำหรับทางฝั่งของโบโดกริมที่เกมนัดแรกนั้นแพ้เพียงแค่สกอร์เดียวเท่านั้นนะครับผมแต่ทว่าทางฝั่งของ FC ทวันเต้บอกเลยว่าพวกเขาต้องก็ไม่ยอมแพ้เช่นเดียวกันนะครับแม้ว่าวันนี้จะบุกไปเยือนที่นอร์เวย์ก็ตามแต่ก็ดูแล้วน่าจะสามารถบุกไปยันเสมอได้คู่นี้เชียร์ไปที่ FC ทเวนเต้นะครับผมคิดว่าน่าจะสามารถบุกไปยันทางฝั่งของโบโดกริมได้ครับไปที่คู่สุดท้ายของคลิปนี้นะครับผมคู่ของเรอัลโซซิดัดนะครับพบกับมิชแลนนะครับคู่นี้คิกออฟกันในช่วงเวลาตี 3นะครับทั้งฝั่งของเรอัลโซซิดัดนะครับผมถ้าเกมหลังสุดในทุกรายการฟอร์มการเล่นช่วงนี้ก็ต้องบอกว่าค่อนข้างดูสวิงนะครับผมแต่ก็เหมือนจะดูดีพวกเขาชนะ 3 เกม แล้วก็แพ้ไป 2 เกมด้วยกันนะครับเกมนัดล่าสุดก็เพิ่งจะบุกไปพ่ายแพ้ต่อเรอัลเบติส0-3 ในศึกฟุตบอลลาลิกาสเปนนะครับต้องบอกว่าฤดูกาลนี้ของเรอัลโซซิดัดนั้นต้องไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะครับเพราะว่าพวกเขาอยู่อันดับที่ 11 ของตารางคะแนนก็อยู่กลางตารางนะครับผมมี 31 คะแนนเท่านั้นเอง สภาพความพร้อมในวันนี้นะครับผมพวกเขาจะไม่สามารถใช้งานมาตินซูบิเมนดี้นะครับผมที่ติดโทษแบนในเกมวันนี้นะครับก็ต้องบอกว่าส่งผลกระทบมักอยู่พอสมควรเลยนะครับผมที่จะไม่สามารถลงสนามแต่คุมแดนกลางให้กับทีมนะครับผมนอกนั้นก็สามารถลงสนามได้ค่อนข้างจะกันอยู่กันครบนะครับสำหรับทางฝั่งของเรอัลโซซิดัดส่วนทางฝั่งของผู้มาเยือนอย่างมิชแลนนะครับผม5เกมหลังสุดในทุกรายการฟอร์มการเล่นต้องบอกว่าช่วงนี้ก็ค่อนข้างดูดีเหมือนกันนะครับพวกเขาชนะ3เสมอ1แพ้เพียงแค่เกมเดียวเท่านั้นนะครับเกมลีกนัดล่าสุดก็เพิ่งจะเปิดบ้านชนะลิงบี้ไปนะครับ1-0 โดยที่ทางฝั่งของมิชแลนนะครับผมก็อยู่อันดับที่ 2 ของตารางคะแนนนะครับผมณเวลานี้ก็ตามหลังก็มีคะแนนเท่ากันกับ FC โคเปเฮเกนเลยนั่นเองนะครับในลีกบ้านเกิดของตัวเองนะครับณเวลานี้สภาพความพร้อมของมิชแลนก็ต้องบอกว่าพวกเขาดูจะไม่ค่อยติดปัญหาผู้เล่นบาดเจ็บเท่าไหร่นะครับผมก็มีบาดเจ็บปะปายแต่ก็ไม่ส่งผลกระทบต่อการจัดทัพในเกมค่ำคืนนี้นะครับในแง่ของ Head to Head คู่นี้เจอกันเพียงแค่นัดเดียวเท่านั้นนะครับผมก็คือเกมเล็กแรกนั่นเองนะครับเรอัลโซซิดัดก็เปิดบ้านเอาขออภัยครับบุกไปเอาชนะได้2-1 ดัชนีเกมคู่นี้มองว่าโซซิดัด1สกอร์ไม่ได้มีเสียลุ้นเม็ด2นะครับต้องบอกว่าเกมนัดนี้นะครับสำคัญมากๆเพราะว่าเรอัลโซซิดัดแต่พวกเขาชนะเพียงแค่ 1 สกอร์เท่านั้นเองแล้วก็ในระยะหลังๆโซซิดัดก็ถือว่าแกร่งในบ้านแต่การขาดหายไปของมาตินซูบิมันดี้ค่อนข้างจะส่งผลกระทบมากๆนะครับแล้วก็ทางฝั่งของมิชแลนพวกเขาก็หวังผลการแข่งขันเช่นเดียวกันในเกมนัดนี้ดูแล้วมิชแลนน่าจะบุกมายันเสมอแล้วก็หรือไม่แพ้ในช่วง 90 นาทีสูงมากๆนะครับแต่ก็น่าจะไม่สามารถเข้ารอบไปได้สำหรับมิชแลนนะครับดังนั้นคู่นี้เชียร์ไปที่มิชแลนคิดว่าน่าจะสามารถบุกไปยันเรอัลโซเซดัดไว้ได้ครับ 5 ตัววันนี้ที่ผมจ่าแตงท็อปโฟชอบเลยนะครับก็มี FC ปอร์โต้ครับมีทางด้านของกาลาตาสลายครับมีอายักซ์อัมสเตอร์ดัมครับมี FC ทเวนเต้และก็ทางด้านของมิชแลนครับอย่างไรก็ขอบคุณด้วยที่ติดตามกันกับจ่าชี้เป้าขยสกอร์วิเคราะห์ลูกหนังสไตล์จ่าแตงท็อปโฟที่จะอยู่เคียงข้างนักลงทุนทุกคนทาง toonunited แล้วก็ฝากที่กลุ่มของพวกเราด้วยนะครับที่ LINE @ตูน33วันนี้ผมขอตัวลาไปก่อน